สวัสดีครับ วันนี้โปโปจะมาแนะนำรถยนต์ Revo Rocco เป็นขับเคลื่อนสองล้อสีแดง ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดแปด ลิตร คันนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนเพียงแค่สองล้อนะครับผม โปโปเคยอธิบายตัว สี่คูณสี่ สีขาวมุกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกันอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวโปโปจะมาเริ่มแนะนำกันในส่วนของด้านหน้าเช่นเคยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของกระจัง สีดำเงาแล้วก็ตัดสีเทาเมทัลลิกครับ พร้อมชายล่างที่เป็นสีเทาเมทัลลิกครับ ไฟหน้าขอบบนเป็นไฟ Daytime Running Light ไฟส่องกลางวันไฟใหญ่แบบ แอล อี ดี Projector ไฟสูงแบบ Multi Reflector แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาครับผมแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวที่ข้างโคมไฟและเพิ่มทัศนวิสัยมากขึ้นที่กระจกมองข้างครับ โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกที่รถเป็นสีแดงและชุดแต่งเป็นสีโทนดำตัดกันทำให้รู้สึกอือหือโดนใจมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของชุดแต่งด้านนอกกันบ้างครับ ไปดูที่คิ้วล้อสีดำเข้ากันกับสีแดงมากครับ ล้ออลลอยที่ใส่มาเป็นขอบ สิบแปด ยางขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นยางออลเทอเรนที่วิ่งได้ทุกสภาวะถนนครับ กระจกมองข้างปรับและพับเก็บไฟฟ้าสีดำเงา ชายบันไดสีดำทุกเกรดรุ่นครับ มือเปิดสีดำเงา ต่อในส่วนของด้านท้ายบนกระบะ sport bar สีเทาเมทัลลิกตัดดำเงา piano black ครับ ส่วนท้ายลายเส้นที่เป็นสัญลักษณ์ของโลโก้จะเป็นสีดำมาให้เห็นว่าเป็นตัว Rocco ครับ ในส่วนของกันชนท้ายตรงกลางเป็นสีเทาเมทัลลิก ครอบด้วยพลาสติกสีดำพร้อมกับโลหะที่เป็นสีเทาเมทัลลิกครับ มือเปิดประตูสีดำพร้อมกล้องมองหลังอยู่บริเวณด้านซ้ายของมือเปิดด้วยครับผม ในส่วนของยางอะไหล่ที่ให้มาจะขนาด สิบแปด นิ้วเท่ากันกับล้อจริงทั้งสี่ล้อนะครับผมเป็นแม็กมาให้เลยครับผมสามารถสับเปลี่ยนได้เลยทันทีหากเกิดปัญหา ไฟเบรกดวงกลาง แอล อี ดี ที่วางตำแหน่งถูกต้องจะไม่ถูกบังจากของท้ายรถที่เราวางเพิ่มเติมนะครับ ไฟถอยมีมาให้สองดวงนะครับ จะติดเฉพาะตอนที่ติดเครื่องแล้วเข้าเกียร์ถอยเท่านั้นครับ ทำงานคู่กันขณะติดเครื่องครับผม ก่อนเข้าไปดูภายในรถเราก็มาดูกันภายนอกให้ครบก่อนในส่วนของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์คันนี้ให้มาเป็น หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี เป็นเครื่องยนต์กำลังสูง เครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ แถวเรียง สิบหก วาล์ว Double Overhead Camshaft วี เอ็น Turbo มี Intercooler อยู่ด้านหน้า ขนาด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี กำลังที่ให้มา หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบเอง เป็นเครื่องยนต์ที่รีดแรงออกมาใช้ในช่วงเริ่มออกตัวจนถึงช่วงกลางเกือบปลายของความเร็วได้เลยครับ ประกบกับเกียร์อัตโนมัติคันนี้นะครับ หก สปีด Super Intelligent อี ซี ที เกียร์ที่ฉลาดมากครับ ยังไม่นับรวมถึงโหมด Driving Mode ที่ติดตั้งมาให้ด้วยในคันนี้ครับ มาดูกันต่อที่การเข้ารถด้วย Smart Entry ด้านหลังมีรูปรถและก็โลโก้ของ Hilux ครับ พร้อมกุญแจฉุกเฉินที่อาจใช้กับตัวปลดล็อกเกียร์ P มา N หรือว่าล็อกช่องเก็บของได้ครับ จะแอบอยู่ในกุญแจดอกนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของการล็อกรถครับ สังเกตไฟเลี้ยวจะกระพริบหนึ่งครั้งขณะที่เรากดล็อกครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งขณะที่เราปลดล็อกรถครับ แล้วหากเราจอดรถทิ้งไว้แล้วหารถไม่เจอตามหารถกดปุ่มแดงไว้สองวิครับ ผมก็จะมีเสียงดังจากตัวรถเพื่อ บอกเราครับ รถจะไม่ปลดล็อกให้นะครับผม แล้วก็กดซ้ำเข้าไปทีเป็นการปิดเสียงครับ เราเข้ารถกันด้วยระบบ Smart Entry โดยที่พกกุญแจไว้กับตัว แล้วก็กดจากมือเปิดเอานะครับ แล้วก็เข้ารถกันครับ เข้ามาจุดแรกเราก็จะมาแนะนำกันในส่วนของแผงข้างสีดำและแถบคาดสีดำเงาครับ มือ เปิดจะเป็นสีโครเมียมครับ ที่พักแขนบุหนังนุ่ม ที่แผงมีที่วางขวดน้ำติดกับลำโพงครับ คอนโซลช่องลมแอร์สีดำเงาแล้วโครเมียมด้านล่างช่องวางแก้ว มาดูขณะติดเครื่องครับที่หน้าปัดเรือนไมล์หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบออปติคอลเรืองแสงพื้นสีขาวตัวหนังสือสีดำครับ เอกลักษณ์เฉพาะของ Revo Rocco เท่านั้นครับ มาตรวัดด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของวัดความเร็วและน้ำมันครับ ส่วนจอกลางจะเป็นจอกลาง เอ็ม ไอ ดี บอกปริมาตรอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันต่างๆ แล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของวัดรอบ และก็อุณหภูมิของเครื่องยนต์ครับ พวงมาลัยสีก้านปรับสี่ทิศทาง หุ้มหนังสีดำมาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันควบคุมระบบ Entertainment ด้านซ้าย และก็ควบคุมในส่วนของจอ เอ็ม ไอ ดี อยู่ด้านขวามือครับ มี Cruise Control มาด้วยครับ และในส่วนของหลังพวงมาลัยด้านขวาปรับไฟหน้าแบบออโต้และเปิดไฟตัดหมอกครับ ด้านซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาได้ครับ หรือปรับตั้งเวลาได้ครับ ไปต่อกันที่ระบบ Entertainment ครับ เป็นจอ ดี วี ดี จอสัมผัส เล่น ซี ดี หนึ่งแผ่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อภายนอกจาก ยู เอส บี ช่อง สามจุดห้า แล้วก็เชื่อมต่อไร้สายด้วยระบบบลูทูธได้ครับ ในส่วนของการปรับตั้งค่าต่างๆ ก็จะเป็นในส่วนของเมนูหลักด้านขวาครับ มี Navigator มาแล้วก็ T-Connect ครับ แล้วก็ระบบ Hand Free โทรศัพท์ภายในรถยนต์ครับ ต่อกันที่แอร์แบบอัตโนมัติครับ ปรับเปลี่ยนทุกรูปแบบการทำงานง่ายมากครับ อุณหภูมิที่ให้มาสูงสุด สามสิบสอง องศา แล้วก็ต่ำสุดที่ สิบแปด องศาครับ แถวล่างสุดมีที่เสียบชาร์จ ดี ซี กระแสตรง สิบสอง โวลต์มาให้ สอง ช่อง ถัดมาช่องเสียบ ยู เอส บี และช่อง สามจุดห้า ครับ ปุ่ม Start and Stop ถัดมาปุ่มปิดระบบควบคุมการทรงตัวของรถและล้อหมุนฟรีครับ ในระบบออโต้จะมีในส่วนของช่องเก็บของและที่วางขวดน้ำสองใบครับ ในส่วนของฐานเกียร์ขอบตรงนี้จะเป็นสีดำเงามานะครับ ผมไม่ใช่โครเมียมนะครับ สีเหมือนโครเมียมเลยแต่เป็นดำเงาเพราะแสงมันตัดมา สีเหมือนด้านในครับ ในตัวเกียร์จะเป็นแบบ Sequential Shift ครับ ปรับเปลี่ยนจากออโต้หรือ manual ได้ทันที แสดงผลการเปลี่ยนเกียร์เป็นตัวเลขที่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ด้วยนะครับ ถึงแม้เราชินกันกับมองที่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี แล้วก็ตามครับ ตัวฐานเกียร์ก็ยังมีในส่วนของเรืองแสงของตัวหนังสือมาให้ด้วยในยามกลางคืนครับ ตัวเกียร์ หก สปีดนี้ฉลาดมากนะครับ ที่เป็นระบบเกียร์ อี ซี ที มาพร้อมทางเลือกแบบประหยัดที่ปุ่ม Eco Mode ด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของสมรรถนะสูงกด Power ใช้งานได้เลยทันทีครับผม เบรกมือเนื้อยูริเทนครับ ปุ่มกดโครเมียม กล่องเก็บของฝาปิด หุ้มหนังนุ่มมา ในกล่องขนาดใหญ่มีช่องเสียบไฟฟ้า ดี ซี กระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพื่อการทำงานขณะเดินทางมาให้ด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะทุกตัวครับ ยกเว้นเบาะคนที่ห้าคือนั่งกลาง center ครับ จะมีรูระบายอากาศมาเหมือนกับรถหรูทั่วไปมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของช่องด้านบน เก๊ะเก็บของด้านบนนี้จะเป็นในส่วนของ cool box นะครับ จะเป็นกล่องเก็บรักษาอุณหภูมิความเย็นไว้ และช่องด้านล่างช่องเก็บของหรือเก็บคู่มือการใช้งานของตัวรถครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของแผงบังแดดซ้าย จะมีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วยครับ ตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของไฟส่องแผนที่แล้วก็ไฟเก๋งครับ แผงบังแดดด้านหน้าขวาจะไม่มีกระจกแต่งหน้ามานะครับ จะเป็นในส่วนของที่เสียบนำบัตรมา และก็ในส่วนของ ที่จับช่วยขึ้นลงรถก็มีมาครบทุกตำแหน่งครับ ก็จบกันไปในส่วนของด้านหน้าของตัวรถ Revo Rocco คันนี้แล้วครับผมตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะด้านหน้าขวาอย่างเดียวนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของปรับมือ จะไม่ใช่ไฟฟ้าเหมือนด้านขวาครับ มีแค่ข้างเดียว ชมกันต่อในส่วนของข้างหลังบ้างครับ ประตูเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาเป็นโนแบ็คครับ ที่พักแขนจะเป็นเบาะหนังนุ่มมาแล้วครับ มาดูกันต่อในส่วนของผู้นั่งตอนหลังครับ ด้านหน้าตรงหัวเข่าก็จะมีในส่วนของที่เก็บเอกสารนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีแอร์กลางมาให้แล้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ตรงข้างล่างก็จะไม่มีปลั๊กใดๆมาเหมือนกันครับ รายละเอียดต่างๆก็จะเหมือนกันก็คือมีที่แขวนแล้วก็ในส่วนของมือจับ แล้วก็ที่แขวนเสื้อผ้าขณะเดินทางบริเวณแถวหลังของผู้นั่งก็มีมาให้นะครับสองตำแหน่ง ตัวเนื้อเบาะเองก็จะมีรูระบายอากาศมาให้ สองตำแหน่งนะฮะซ้ายขวาตรงกลางจะเป็นที่วางแก้วแล้วก็ที่พักแขนครับ แล้วก็พับขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของการนั่ง ของผู้โดยสารคนที่ห้าครับ การขึ้นลงง่ายได้ครับ มีมือจับที่บริเวณด้านข้างของเสา บี ด้วยนะฮะทั้งสองตำแหน่งครับ แล้วก็รวมถึงที่ศีรษะก็มีมาให้ด้วยนะครับ ครบครันเลยครับ ที่จับขึ้นลงสะดวกสบายครับ และลักษณะของการนั่งหลังก็ไม่ได้ อึดอัดเลยนะครับ ผมนั่งง่ายสะดวกสบายครับ โปโปสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรพอดีเลยนะครับ ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการนั่งของ Revo อยู่แล้ว เพราะเป็นรถใหญ่ครับผม ปรับสรีระเบาะหน้าให้กว้างอย่างสบายใจแล้วลองมานั่งหลังดูครับผมพื้นที่ในการนั่ง เหลือเฟือครับผม ในส่วนการปรับเบาะด้านหน้าซ้ายนี่ผมปรับมาแล้วนะครับก่อนที่จะขึ้นมานั่งครับ พื้นที่ของผมเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยผมยังนั่งไม่สุดหลังเลยนะครับ หลังยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยครับ ผมนั่งไม่สุดก้น คือไม่ได้ดันก้นลงไปในมุมของตัวเบาะ ก็ยังสามารถนั่งได้อย่างเหลือเฟือ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไร ถ้าผม นั่งแบบสุดๆแล้วก็จะนั่งสบายกว่านี้ครับ แต่ผมเป็นคนชอบนั่งเงี้ยนั่งเอียงๆเหมือนกับจะหลับนะครับ ผมก็เลยนั่งแบบนี้ได้ครับ ก็จบกันไปในส่วนของการแนะนำนะครับ รถยนต์ Revo Rocco สีแดงคันนี้ครับ รีโวคันนี้ขณะที่ถ่ายทำอยู่ก็มีคนเดินเข้ามาชมตลอดเวลาครับทำให้การถ่ายและก็การตัดต่อออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เหมือนกับคันสีขาวครับยังไงก็ต้องขออภัยทางลูกค้ามาณที่นี่ด้วยครับผมเดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงก็สามารถโทรสอบถามผมได้หรือว่าทิ้งข้อความไว้ด้านล่างของสคริปต์วิดีโอนี้ได้นะครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรติชมก็สามารถติชม โปโปได้นะครับทิ้งข้อความไว้ด้านล่างสคริปต์เหมือนเดิมครับผมโปโปยินดี รับฟังและก็ข้อติชมต่างๆนะครับ รีโว่ ร็อคโค่คันสีแดงคันนี้ขณะเก็บข้อมูลอยู่ก็มีลูกค้าจากโชว์รูมและศูนย์บริการเดินเข้ามาชมกัน หลายท่านครับแต่หากลูกค้าไม่มีเวลาเดินเข้าโชว์รูมเพื่อรับชมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกค้าครับ ก็จบกับการแนะนำ Hilux Revo Rocco สีแดงขับเคลื่อนสองล้อ สองจุดแปด ออโต้คันนี้แล้วครับหากชอบวิดีโอฝากกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับและต้องการรับชมวิดีโออื่นๆกดติดตามไว้ได้เลยครับ ผมโปโปขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมวิดีโอของโปโปครับขอบคุณครับ